โอเค โอเค ไหน ๆ วันนี้เราแบบมา late เราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ไปทดลองตัวละครก่อน แต่พูดเลยนะ คือนอกจากจะนางเอกแล้วยังโคตรแฟชั่นนะ <laughs> มีหลายคนมากเลยนะที่โดนตกจากแบบตัวละครนาเวียเนี่ย เยอะมากเลยนะ คือต้องยอมรับนะว่านาเวียเหมือนเทเลอร์สวิฟต์มากเลย มันจะมีรูปที่เขายืนอยู่กับซีเวอร์กับเมลัสอะเขาล้อว่าเป็น MV เพลงอะไรสักอย่างหนึ่งของเทเลอร์เว้ย ตอนแรกตอนนั้นฉันเชื่อจริงนะว่าเฮ้ยเทเลอร์จะมาพากย์ให้เกนชินจริงเหรอ แต่ว่าจริงๆมันเป็นมีมนะคะ <laughs> ก็คือเก็บผลึก อ่ะ กด skill E ไปลองกันเลยดีกว่าไป เดี๋ยวขอดูประวัติก่อน วันนี้น่าจะเอาตัวละครแหละแน่ๆ อาวุธเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน <laughs> 5 roll ไป disclaimer นะคะว่าหลุด rate มา 5 ตู้ 5 ตู้ 6 ตู้แล้วก็คือเหงาๆนะคะ คือก่อนหน้านี้มันหลุด rate ก็จริง แต่ว่ามันหลุด rate แล้วมันมาเร็วไง แต่อันเนี้ยก็คือไม่มีการันตี ซูโคตรหนูลูก หนูมาทำไมเยอะขนาดนี้ 4 5อุ้ยเมื่อกี้35ใช่ปะอ่ะ36 37หรือว่ามันจะ หรือว่าฟองเพนเขาจะเห็นใจเราแล้ว แต่ฉันโดนอย่างนี้มาหลายรอบแล้วนะไอที่ว่าแบบว่าออกเร็วๆแล้วแบบว่า <laughs> หลอกให้ฉันตายใจแล้วก็ฆ่าฉันต่อ ไม่นะ อ่ะ38 39อุ้ย ไม่หลุด <laughs> yes เกินไปเฮ้ยเอ้ย ก็หลุด rate มาแล้ว5ตู้ก็ถ้าใจดีหน่อยก็ดีนะ นางเอกใจดีอยู่แล้ว นางเอกใจดีจริงอะของจริงมันต้องอันนี้ไหมแม่อยากจะหาอาวุธมาให้หนูนะ เพราะฉะนั้นแล้วได้โปรดส่งไอ้เหลืองๆมา อันฟอกไม่ใช่สิกรีดเลยนะถ้าอันนั้นอะจะบอกว่าจริง ๆ มี roll สะสมจากการกดอาวุธฟูริน่าอยู่ เพราะว่ากดตอนกดอาวุธฟูริน่าไม่ออก50แหละ55 60กดทีละ roll นะ62อุ้ยหลอน <laughs> หน้าตาเหมือนดาบไอ้ม่วงๆเลยอ่ะ70 70ออกได้แล้วออกแล้วออกแล้ว มามาเพื่อโอ๊ยประหยัดมาก ถึงแม้ว่าจะลึกชิบหาย เอาว่า ไม่หลุด rate ทั้งตัวละครทั้งดาบอย่างนั้นเหรอ โอ้ my god ฉันไม่ได้เห็น moment แบบนี้มานานแสนนานแล้ว ไม่หลุด rate ตัวละครไม่หลุด rate อาวุธน้ำตาไหลขอแชร์